เดี๋ยวเต็มห่อให้ครับ
มีอีกนะอู่อ่ะ
คุกอย่างเห็นได้ชัด
เออเอาห่อไปก่อนเดี๋ยวห่อไปหา
จะด่านนี้เราจะไปคุก
เฮียบอย
ก็ผมมันบั๊กอะครับลุง
สวัสดีครับ
เขามาเอาออกให้
ครึ่งชั่วโมงป่ะครึ่งชั่วโมงป่ะ
สวัสดีครับ
น่าจะประมาณนั้นครึ่งชั่วโมง
สวัสดีครับ
ไอตัวหน้าคุกนะ
ตีว่ะกูก็อยากใส่
สวัสดีครับ
คุกเว้ยบอยว่า
สวัสดีครับ
ได้
ได้ยินครับชื่ออะไรครับ
อยู่แถว stadium
ลองดูเลยลองดู
ตอนนี้
ชื่ออะไรนะครับ
อุ้มกันเองได้คือได้เลย
เอิญครับ
เอิญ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 อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
หนูอายุ15ค่ะ
อ๋อมีหวานใจหรือยัง
ไปกำลังไป
ฮอเจอกูแล้วนะฮอเจอกูแล้ว
ใครครับเนี่ย
ฮอไม่มีในเมืองเลยนะตอนนี้
ถามไม่เฉยอ่ะอย่าเรียกว่าลุงตีหน้าเด็กขนาดนี้เรียกลุงเกินไปเปล่า
ทำไมลูกออกมาชุดคุก
แล้วมาเอ้ยบอกว่าไม่ใช่ลุงเกินหน้าอย่างนี้ลุงเหรอเนี่ย
ลุงก็ต้องเป็นลุงไงคะ
อ้าวทำไมเรียกลุงอ่ะเรียกที่รักไม่ได้เหรอ
ได้นะไป
ครับลุง
ฮะเรียกที่รักไม่ได้เหรอเรียกแทนลุงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ครับลุง
ทำไมอ่ะ
ก็ลุง
ไม่ใช่ลุงเรียกที่รักสิ
ลุง
ที่รักครับ
ลุง
ที่รักครับ
ลุง
ที่รักครับ
ลุง
ดูยังไงผมเป็นลุงเหรอครับ
ลุง
ฮะ
ลุง
ดูไงผมเสียเป็นลุงเหรอครับ
ลุง
ฮะ
ลุง
คุณยิ้มอะไรครับเนี่ย
มารับพี่โอ๊ค
ทุก
คนครูพิงโดนครูพิงโดน
ที่ไหนที่ไหนครับ
ทางออกนอกเมืองเร็วเร็วเร็ว
อะไร
นอกเมืองออกนอกเมืองครูพิงพูดไม่ได้ครูพิงโดนอยู่
ชนนี้
กูไม่มีรถอ่ะฮะ
ไม่ช่วยดัก
เร็วเร็วเร็วเข้าเมืองตรงไฮเวย์โรงพยาบาลไฮเวย์โรงพยาบาล
ใส่เฮียนั่นก็เฮียเลย
เออเร็ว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 ช่วยเขาหน่อยตำรวจชนเองตำรวจชนเอง
กูชนให้โยสวิตอยู่ไหนสวิตอยู่ไหนไม่ทันแล้วต้องไป
กลางเมืองตอนเนี้ย
กลางเมือง
ไม่ทันแล้วเอาไว้
ไปเลเบลไม่น่า
ให้ไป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 จอดจอดไปเลยไปเลย
เหินขึ้นไปอ่ะเตรียมรถ
เหินขึ้นไป
มีรถ service รอเลยนะ
ขึ้นไปขายคันนึงเดี๋ยวผมขึ้นไปขาย
จอดมาจอดมาจอดมา
มาคันนึงตาม
มาตามอยู่ตามอยู่ตาม
งั้นเดี๋ยวบังให้เดี๋ยวบังให้เดี๋ยวบังให้กูพี่ต้องเหินไปก่อนนะ
มีรถบล็อกป่ะนะฝั่งนู้นอ่ะ
เอาบล็อกกันแล้ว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 
ซ่อมซ่อมรถตำรวจหน่อย
ซ่อมซ่อมซ่อมได้แล้วคุณวิ่งไปแล้วคุณวิ่งได้รถแล้วคุณวิ่งได้รถแล้วไปแล้วคุณไปแล้ว
แป๊บนึง
แล้วครับคุณวิ่งออกไปแล้วนะวิ่งลงไปแล้วนะ
รถตำรวจไว้แล้วมาต่อ
ซ่อมแล้วครับ
ซ่อมอยู่ครับซ่อมอยู่ครับ
ยังไงเดี๋ยวมา
อุ้มดิบ๊อบลองอุ้มดิบ๊อบลองกดอุ้มดิเพื่อน
อุ้มทำไม
น้ำมันเต็มถังนะคันนั้น
อุ้มดิมันอุ้มได้ปะ
กู
เราโยกไปเลเบลใช่ไหม
F5 ได้ปะ อันนี้ได้ปะขึ้นปะ
แป๊บนึง บอกก่อน
วิ่งรอดใช่ป่ะพี่
ซ่อมรถก่อน
เอาเราอุ้มดิ
ชน
อ๋อแม่งอยาก
15ละ
โอเคงั้นกูมันได้ไป
หน้าคุกอุ้มได้นะหน้าคุกอุ้มได้
อุ้มได้เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวผมรอดักให้ผมดักให้
วิ่งอยู่ไหนบอกผมนะที่ผมไปเทรดรถ
แต่ผมขอลองอุ้มหน่อยได้ไหมหน้าคุกมันอุ้มได้หรือเปล่าอ่ะ
เอามาเอานี่ไหมมาเอา
ลองไล่อุ้มหน่อยดิ หน้าคุกมันอุ้มได้หรือเปล่า
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวเพิ่งไปนะ
ฮะ ใช่จะลองดูอุ้มดูครับว่าหน้าคุกมันอุ้มได้หรือเปล่า
เลยนะไอ้เนี่ย
อ๋อโอเคครับ
ให้ดักให้ดักให้
อ๋อ
เผยขึ้นมาเลย
ตอนนี้ผมมันอุ้มไม่ได้ไง
ออกขวามือครูพิงค์มาเลยนะ
ทำไม
ตำรวจสอง
ไม่รู้อ่ะเขากันอุ้มอ่ะมันเป็นเขตแบบอุ้มข้ามรั้วอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเลยทำเอาไว้
เตรียมรถรอแล้วจอดหันอีกทางหนึ่งหันอีกทางหนึ่ง
ขอบคุณมากครับ เนี่ยผมออกละ
อ่ะ
คุณใจดีเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะ
แล้วครบแล้วครบหมดแล้ว
ฆ่าเรื่องไหมไม่ฆ่าฆ่าทำไมล่ะ
ไปฝั่งนู้นให้ครูพิงค์
ไม่ฆ่า
เอาเด็กสอง
ไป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 
แล้วเราชื่ออะไรอ่ะ
นึกว่าเหินไปแล้วก็เบามีนาที
ไม่เป็นไร
เมื่อกี้ภาพผมเห็นไป
อะไรนะ
ลุงถามหนูไปแล้ว
ชื่ออะไรนะมันเสียงบอลมันดังกับปิดบอลแล้ว
หนูชื่อเอิญเอิญค่ะ
อ๋อเอิญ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 โอเค
ไอ้บ๊อบ
ลุง
ว่าไงว่าไงเพื่อน
มึงนี่นะไอ้เหี้ยนี่
test อุ้มไง test อุ้มไงว่าอุ้มได้ไหมเขาช่วยนะเนี่ยเขาช่วยนะเนี่ย ใช่ไหมครับคุณผู้หญิง
ค่ะหนูเลยค่ะ
ใช่ไหมเอิญเอิญ
ครับดู
น่ะเห็นไหมไม่ใช่ลุงลูก เรียกว่า
ลุง
ที่รัก
ลุงหนูไหม
ไม่เป็นอยากเป็นที่รักอะไรหรือเปล่า
เป็นลุงได้ไหม
อยากเป็นที่รักหรือเปล่าเออ คุณอย่าหัวเราะดิคุณอย่าหัวเราะกันดิคุณดูชอบใจนะ
อะไรหัวเก่ง
เฮ้ยอย่างน้อยผมก็ทำให้คุณได้ยิ้มได้ใช่ไหม ใช่ไหมล่ะ
อืมอืม
ไม่ต้องห่วงหรอกคุณอยู่กับผม happy แน่นอน
ลุงเป็นลุงหนูไหม
ไม่ก็บอกว่าอยากเป็นแฟน
โอเคตกลง
ไม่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 อยากเป็นแฟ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 นใช่ไหมล่ะแฟนโอเคใช่ไหมล่ะตกลงเราเป็นแฟนกันแล้วนะ
ลุง
ไม่ล่ะ
โดนแล้วโดนแล้วเขาโอเค
ไม่ตกลงเราเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหมล่ะ งั้นตกลงเราโอเคอ่ะเอ้า เราจะให้เป็นแฟนแต่ยังไม่รู้ที่ชื่อด้วยนะ
หนูเป็นลุงค่ะให้เป็นลุงหนูไม่ได้ให้เป็นแฟนค่ะ
ไม่เอาไม่เป็นลุงเป็นแฟน
เป็นลุง
เป็นแฟน
ใส่หนูไหม
เป็นแฟนได้ไหม
เป็นลุงได้ไหม
เป็นแฟนได้ไหม นะ
เป็นลุงได้ไหมคะ
ขอร้อง
เป็นลุงได้ไหมฮะ
ไม่ได้อ่ะมีหลานเยอะแล้วอ่ะไม่อยากเป็นลุงใครแล้วอ่ะ
เอาแล้วหนูเป็นหลานอีกคนจะเป็นไรหรอ
ไม่มันเต็มแล้วฟูฟู
มัน
ตอนนี้เกิน12แล้วตั้งทีมไม่แล้วฟุตบอลเนี่ยตอนเนี้ยไม่ได้ละ หลานเยอะเกิน ตอนนี้แฟนยังว่างอยู่ไม่มีเลยตอนเนี้ย
โอเคครับคุณตา
ฮะ
คุณตา
แต่อะไรเรียกแฟนสิต้องแบบเรียกที่รัก ที่รักคะ
ครับคุณตา
ที่รักคะ เรียกผมที่รักไม่ได้ละครับ
เออปวดหัวปวดหัวปวดหัว
พี่ตีจอด
เป็นแฟนไม่ได้หรอ
ขอซ่อมหน่อยขอซ่อมหน่อย
ไม่มีใครมารับหนูจริงเหรอเนี่ย
ก็นี่ไงเนี่ยอยู่ถ้าเป็นแฟนนี่เป็นรับเลยเนี่ยอยู่ไหนก็ไปรับนะเนี่ย
ลุงหนูไม่มีรถฮะ
นี่ก็ไม่มีรถเหมือนกันแต่ก็จะวิ่งมารับ เอาเขาเลิกก็ดูที่ก็พยายาม
ไม่ให้มาดีมาเฝ้าอ่ะ
ไอ้ซักโดนไอ้ซักโดนต่อแล้วจอดเอา
ตู้อยู่ครับ
นะ
หัวเราะอะไรอ่ะ
อ่ะลุงชื่ออะไร
ชอบมาดิชอบมาดิ
ลุงชื่ออะไร
ไม่บอกไม่บอกถ้าเป็นแฟนแล้วเดี๋ยวจะบอก
หนูไม่รู้ก็ได้
เอ้าโอเคเข้าใจละ ทำอะไรอะไม่ใช่อะนะ ใช่ไหมล่ะ
ครับ
คุกพี่มาดักไก่บอยแล้ว
ฮะ
คนละทางเลยพี่
ไม่ใช่
คุกมันวิ่งหนีได้เว้ยแต่ว่า
ไม่ใช่คนเลย
ทำอะไรไม่ได้เลยเรา
เดี๋ยวกลัวพี่ตูน
เอ้าเป็นแฟนได้ไหมเป็นแฟนได้ไหม
ช่วยกูได้บ้าง
น้าอยู่ไหนพูดนะ
แล้วตกลงเป็นแฟนได้ไหม
กำลังกลับไปเส้นเลเบลหมดแล้วสี่ยางกูอะ
โอ้
เลเวลเลเวลเลเวล
กำลังขับออกไปกำลังขับออกไป
โอ้
เลเวล
อะไรนะ อะไรนะครับ
อร่อย
อะไรอร่อย
อะไรก็อร่อย
อะไรก็อร่อย
ตำรวจสี่ฮอสอง
คุณครับมีข้าวไหมครับ
มีเยอะเลยครับ
กระเป๋าเจ็ดขอหน่อยได้ไหมครับ
เอากี่อันครับ
แล้วแต่ศรัทธาเลยครับ
ไอ้ม่วงไอ้ม่วงไอ้เหี้ยเพื่อนเขาไอ้นี่แล้วในวอ
เปล่าเลยนะ
เป่าเจ็ดครับเป่าเจ็ด
กูยางแตกไอ้เหี้ย
อะไรบอย
สื่อสารกันยังไงไม่รู้ครับมันไปยืนขอบตู้ไปยืนขอบตู้รอเพื่อนเลยมันไม่รู้สื่อสารกันยังไงผมไม่รู้นะ
คอร์ดไงกับทีเอสอ่ะมีไอ้เหี้ย
ผมอันนี้ผมไม่รู้นะเขาไปยืนขอบรอแบบขอบ
เป็นไงบ้างครับนะ
อยู่โฮมโปรแล้วกูอยู่โฮมโปรแล้ว
สื่อสาร
เฮ้ยเอาปลดล็อกรถดิก็
แล้วหน้าคุกแล้ว
เอ้ยปลดล็อกรถดิ ปลดล็อกรถดิม่วงม่วงม่วง
ไม่
ปลดล็อกรถปลดล็อกรถเดี๋ยวมึงรออยู่นี่เดี๋ยวกูไปช่วยพี่เบิร์ดก่อน
สะพานแล้วขึ้นสะพานแล้วขึ้นสะพานแล้วกำลังไปเลเบล
โอเคโอ้โหเยอะ
เปลี่ยนรถไปได้เปลี่ยนรถไปได้
คนไล่เยอะจริง
รถ
รถ
ดีดำ
มึงรออยู่นี่มึงอยู่รถดิ
ดำนะเจอที่เลเบลเลยนะ